สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนึงค่ะ คลิปนี้ทำสำหรับ ดูว่า วันที่ สิบหก ตุลาคมเนี่ย ดาวศุกร์จะมีการย้ายราศีจากราศีตุล มาอยู่ที่ราศีพิจิก แล้วก็มีดาวอาทิตย์วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ย จะย้ายจากราศีกันมาที่ราศีตุล เราจะดูว่า ดาวสองดวงย้ายเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีพฤษภกันบ้างนะ อ่ะทีนี้เราเริ่มต้นที่ดาวศุกร์ก่อน เพราะวันที่ สิบหก ตุลาคมนะดาวศุกร์คุณอาจจะย้ายมาอยู่ที่เรือนปัตตานีของคุณ ตนุมาอยู่เรือนปัตตานี พอตัวคุณมาอยู่ปัตตานีปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยดาวศุกร์เนี่ยเขาได้ เกณฑ์ทางโหราศาสตร์คือเป็นพินทุบาท พินทุบาทคือจะมีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรักเกิดขึ้น ถ้าเรามองในคนที่มีคู่เนี่ย อาจจะมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นบ้างไหมอ่าหรือมีการเรื่องหึงหวงกันเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า นี่คือก็ต้องดูแต่ละคนนะ แต่ตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ ยอมคู่ครองของคุณ คู่คุณเขาว่ายังไง คุณก็จะเชื่อตามเขา หรืออาจจะมีการที่ ติดสอยห้อยตามกันไป ตลอด ไปไหน ชาวราศีพฤษภก็จะไปด้วย ก็อาจจะมีความเรื่องของการหงุดหงิดอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้ ก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะ คนที่มีคู่อ่ะ อ่ะ แล้วทีนี้ อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวศุกร์เองอ่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริอยู่ปัตตานีเนี่ย มองไว้สองมุมก่อน มุมบวกคือ การดำเนินชีวิตคู่ของคุณเองอ่ะ ที่นายกที่นาพูดให้ฟังเมื่อกี้นี้ ถ้าคุณเป็นคนใจเย็น ต่อให้มีปัญหาอะไรเนี่ย มีความใจเย็น พูดจากันให้ดี คุยกันให้รู้เรื่องเนี่ย นาคิดว่า ปัญหาตรงเนี้ย มันจะไม่บานปลาย ต้องบอกก่อนนะ ถ้าโดยธรรมชาติแล้วคุณรู้ว่าคู่ครองคุณเป็นคนที่ขี้หึง เวลาคุณคุยอะไรกับเพศตรงข้าม คุณเองก็ต้อง วางระยะห่างให้ชัดเจน ให้รู้ว่าคนที่เราคุยด้วยเนี่ย เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเอ่อ เป็นหุ้นส่วน อยู่ที่ตัวคุณ อันนี้คือต้อง ต้องฝากไว้นิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้อาจจะคู่ครองคุณเองอาจจะขี้หึงคุณก็ได้ หรือมันมองกับคุณเองอาจจะขี้หึงคู่ครองคุณเองก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวที่มีเสน่ห์ ดวงหนึ่งนะคะ อ่ะ และทีนี้ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย จะมีปัญหาอุปสรรคหรือโรคภัยเกิดขึ้นกับตัวคุณได้โทษค่ะ เกิดขึ้นกับตัวคู่ครองของคุณ จะเกิดในรูปแบบไหน เราก็ดูว่าเรามีศัตรูเก่าไหม มีโรคประจำตัวเก่าไหม แล้วก็อาจจะเป็นบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ เกิดขึ้นกับตัวคู่ครองของคุณ เราก็ต้องดูว่า บริบทชีวิตของคุณเนี่ย ไปไหนมาไหนไหม คู่ครองคุณอะไรประมาณนี้ คือต้องดูกันให้ดีๆนะคะเนี่ย ก็ อันนี้สำหรับคนมีคู่ แต่ถ้าเรามองคนโสดเนี่ย มองคนโสดนะ จะบอกว่า คนโสดน่ะ คุณน่ะ จะเจอ คู่ จะมีคนเข้าอย่างเงี้ยจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเนี่ย โดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ เจอด้วยความบังเอิญก็ได้ หรือคนคนนี้ที่คุณเจออาจจะเป็นคนเก่าของคุณเองก็ได้ แต่ทีนี้ ดาวศุกร์มาจาก เป็นดาวเจ้าเรือนอริอะ เราดูเลยว่าคนคนนี้ ที่คุณเจอน่ะ มีปัญหาเรื่องหนี้สินไหม มีปัญหาเรื่องการเงินไหม มีเรื่องของสุขภาพโรคอ่าร่างโรคประจำตัวไหม ดูกันให้ดีนะคะ ถ้าเขาเอ่อบอกว่าเลิกกับแฟนมาแล้วอ้าวคุณต้องดูอ่ะเขาเลิกกันจริงหรือเปล่า ว่าเลิกกันเป็นทางการไหมคะ หรือเลิกแค่ปาก เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาหาคุณได้เหมือนกันนะ เพราะอะไร คุณมีดาวเกตอยู่ที่ตำแหน่งปัตตนิเนี่ย ตั้งแต่ เก้าแล้วที่เกตย้ายมา แต่ลองไว้วันหนึ่งอาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ แต่จะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดี อยู่ที่ตัวคุณ อันนี้นะก็ฝากไปนะ ทีนี้ดาวศุกร์ก็มองในมุมหนึ่งว่าทางโหราศาสตร์ก็พูดถึงว่าการเงิน คุณอาจจะมีการเงินอะไรเข้ามาโดยที่คุณไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ แต่อย่างคนที่ ก็เลยเตือนขอเตือนเรื่องของคนที่ หาคู่ผ่านแอปเองก็ดูกันให้ดีๆ ใช้ระยะเวลาในการดูหน่อยในเรื่องของความรักนะคะ แล้วใครที่ผิดหวังไว้ตลอดเนี่ยลองไปดูดวงคุณดูว่าในพื้นชะตาเดิมคุณว่าเรื่องความรักคุณดีไหม ถ้าดีก็มีไป แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยให้ไปโฟกัสในเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่ครอบครัวของคุณเนี่ย จะได้ไม่พบกับความผิดหวังอีก อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ แล้วส่วนใครที่ตัดสินใจจะใช้ชีวิตคู่อะไรเนี่ย ถามใจตัวเองให้ดีว่าเราพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันแล้วหรือยัง ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขาต่างชาติต่างศาสนา เพราะแต่ศาสนาเขามีข้อจำกัดอยู่แล้ว นิสัยไลฟ์สไตล์เนี่ยไปด้วยกันได้หรือเปล่า หรือส่วนสายเปย์เนี่ยก็ไม่ไปเปย์ให้ใคร เพราะว่าส่วนใหญ่จะผิดหวังสมหวังอีก โดนหลอกซะเยอะ อันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะคะ ของแต่ละคนนะ ให้ไปปรับเปลี่ยนกันตามหน้างานนะคะะทีนี้ที่ดาวอาทิตย์กันมั่ง ดาวอาทิตย์เนี่ยวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีกันมาอยู่ที่ราศีตุล ได้ตำแหน่ง ทางโหราศาสตร์ก็คือ เป็นนิด นิดก็คือ ความ เสื่อม ความเสื่อมก็ได้ ความต่ำต้อยก็ได้ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บ เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของพันธุ พันธุอยู่ในอริ ให้มองในมุมบวกก่อน มองในมุมบวกว่าพันธุอยู่ในเรือนอริเนี่ย เวลา การดำเนินชีวิตในครอบครัวของคุณนะญาติพี่น้องคุณเองเนี่ย นะมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของ ความใจร้อนซึ่งกันและกันเกิดขึ้นบ้างไหม หรืออาจจะมีคำพูดอะไรเนี่ย บางทีมันต้องใช้ความคิดว่า ในการบริหารจัดการกันให้ดีๆอ่ะ คือถ้ามันมีเรื่องของคำพูดกระทบกระทั่งกันบ้าง คือจริงๆอ่ะชีวิตครอบครัว พี่น้องเนี่ยมันก็มีแล้ว คำพูดที่กระทบกระทั่งกันบ้าง ถ้าเป็นตัวคุณน่ะอย่างเงี้ย นะมองว่า ก็อาจจะต้อง ใจเย็นด้วย หรือคนในครอบครัวคุณเองก็ต้องมีความใจเย็นเกิดขึ้น จะได้มีปัญหา ปัญหาตรงนั้นน่ะ มันจะได้คลี่คลายไปทางที่ดีได้ อันนี้ก็ต้องดูทุกคนนะ แต่ถ้ามองในมุมลบปุ๊บเนี่ย พันธุอริ หมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัยก็ได้ คนในครอบครัวคุณเอง หรือคุณแม่คุณเนี่ย อาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คือก็ต้องไปดูนะ หรือไม่สบายก็ได้ หรือ รถ บ้าน ของคุณอาจจะมีการซ่อมแซมอะไรเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกัน ที่อย่างเงี้ยนะมองตรงนี้ปุ๊บ ดาวอาทิตย์อ่ะอาจจะเป็นเรื่องของระบบไฟฟ้าหรือเปล่า บ้านเราอาจจะมีการเดินระบบไฟฟ้า ใหม่เกิดขึ้นก็ได้ หรือ รถ แบตเตอรี่หมดไหม สายไฟหนูมันกัดขาดไหม อันนี้คือต้องไปดูของแต่ละคนนะ แต่ ไม่ต้องกังวลว่าสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออะไรโรคภัยต่างๆเนี่ย สามารถรักษาหายได้ เพราะอะไรอ่ะ อาทิตย์อยู่ในศุกร์ เดือนศุกร์เนี่ยคือคู่สมพล ก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำต่างๆกับปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงคุณพ่อคุณแม่หรือคนในครอบครัวอาจจะเป็นเรื่องปัญหาเรื่องสายตาความดันเบาหวานเลือด หัวใจก็ได้ ก็คือดูของแต่ละครอบครัวนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร ก็ สำหรับ คลิปเนี้ย ก็มีแค่นี้ ยังไงก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ